ครับ สำหรับผลการเลือกตั้งของ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานะครับผมในนามของทีมสงขลาพัฒนานะครับผมนายอุทิศชูช่วยต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ ได้ ให้ ความไว้วางใจนะครับในเรื่องของ การเลือกผลการเลือกตั้งนะครับ ทางทีมสงขลาพัฒนาเราส่งผู้สมัคร 33 เขตนะครับเราได้รับเลือกตั้ง 24 เขตเลือกตั้งนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็น ผล ที่น่าภูมิใจครับน่าพอใจครับที่พี่น้อง ให้การสนับสนุนนะครับซึ่งถือว่า เป็นคะแนนเสียงที่เกิดจากความเชื่อมั่นเกิดจากความ เห็นผลงานนะครับ ตามที่ได้ ปราศัยหาเสียงแล้วก็แผ่นป้ายโฆษณา ในเรื่องของแผนงานโครงการต่างๆผลงานต่างๆเพราะว่าทีม สงขลาพัฒนาเราเนี่ย เน้นเรื่องของ ผลงานนะครับและก็เรื่องของนโยบายเรื่องของวิสัยทัศน์ในการทำงานไปข้างหน้า นะครับในขณะที่คู่แข่งขันเนี่ยบอกว่าตรวจสอบ นะครับซึ่งผมเองก็ยินดีครับเพราะว่าการตรวจสอบนั้นเนี่ยมันเป็นระบบปกติของการทำราชการหรือการทำงานทางการเมืองนะครับหน่วยตรวจสอบมีหลายหน่วยครับตั้งแต่ประชาชน นักการเมืองด้วยกัน นะครับสตง.ปปช. DSI อะไรก็ว่ากันไปนะครับตามระบบ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ เราทุกคนยอมรับ การตรวจสอบ นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมเรียนว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นผลงานเห็นความตั้งใจเห็นความมุ่งมั่นนะครับและที่สำคัญที่ผมพูดเสมอครับว่า อดีตนั้นแก้ไขไม่ได้ ใครจะทำอะไรไว้เนี่ยพี่น้องประชาชนเห็น วันที่หาเสียงปราศัยพูดได้ว่าจะทำดี นะครับพูดได้ว่าข้างหน้าจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับ จังหวัดสงขลาแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ทำดีก็จะได้เห็นร่องรอยของความดี ทำไม่ดีก็จะเห็นร่องรอยของความไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย นักการเมือง ณปัจจุบันเนี่ย เรื่องคุณธรรมเรื่องจริยธรรมตรงนี้ต้องชัดเจน
ครับ
นะครับไม่ใช่ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงแล้วเนี่ยโจมตีฝ่ายตรงกันข้ามโดยไร้ซึ่ง เหตุและผล
ครับ
ผมไม่ทำ
ครับ
ผมไม่สามารถที่จะทำเรื่องเหล่านั้นได้
ครับ
นะครับแต่ผมจะคิดทุกวินาทีว่าทำอย่างไรถึงจะขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสงขลาของเราให้ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาได้ประโยชน์
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาในช่วงรณรงค์เลือกตั้งหาเสียงให้กับ สมาชิกสภาจังหวัดของเราครับ
ครับภายใต้การพัฒนาเนี่ยแน่นอนว่าคะแนนเสียงของสจซึ่งเป็นคะแนนอยู่ในสภาเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการผลักดันนโยบาย
ครับ
ใช่ไหมฮะการเข้ามาของฝ่ายตรวจสอบกับฝ่ายอิสระ
ครับ
อีก12คนตรงนี้เป็นอุปสรรคในการทำงานในการขับเคลื่อนนโยบาย
อ๋อ
ต่อไปยังไงบ้างครับ
บอกแล้วว่าการตรวจสอบทั้งใน ระบบสภานะครับหรือระบบต่างๆที่เซตไว้แล้วเนี่ยนะครับไม่เป็นอุปสรรคเพราะสิ่งที่ทำเนี่ย ชี้แจงและมีเหตุผลที่จะขับเคลื่อนโครงการต่างๆได้ นะครับไม่ใช่เรื่องปกปิดไม่ใช่เรื่องลับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ผมเป็นนักการเมืองผมฟังและก็ยอมรับเหตุผล ได้แต่ว่า ทุกคนก็ต้องรับและยอมรับเหตุผลของฝ่ายบริหารได้เช่นกัน ครับ
ครับ แน่นอนครับว่านโยบายที่เป็นที่ความคาดหวังและก็เป็นที่จับตามองของคนสงขลาก็คือกระเช้าลอยฟ้า ตรงนี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่ามีการไม่เห็นด้วยกับนครสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ว่าจะตั้งสถานี ตรงนี้
ด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
ขออนุญาตอ้างเอาโครงการนี้เนี่ย โครงการกระเช้าลอยฟ้าเนี่ย
ครับ
มีการศึกษา
ครับ
มีการออกแบบ
ครับ
มีการจ้างสำรวจนะครับตั้งแต่ปี 2551
ครับ
ในสมัยที่ท่าน นายกนวพลบุญญามณี
ครับ
เป็นนายกอบจ.
ครับ
นายพีระตันติเสรณีเป็นรองนายกอบจ.
ครับ
ในสมัยนั้น
ครับ
นะครับ ผลของการศึกษาไม่ว่าจะเป็น อุทยาน เมืองเก่าหัวเขาแดง
ครับ
ซึ่งได้ศึกษา บริบท กิจกรรมไว้ทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวเดิมที่มีอยู่เช่นว่าป้อมปืน
ครับ
นะครับในสมัย สุลต่านสุไลมาน
ครับ
ป้อมเมือง กำแพงเมือง
ครับ
คูเมือง
ครับ
วัดวาต่างๆศาลาหลบเสือ
ครับ
จนกระทั่งถึงโครงการกระเช้าลอยฟ้า
ครับ
ก็บรรจุอยู่ในแผน การศึกษา
ครับ
อุทยานเมืองเก่าหัวเขาแดง
ครับ
ซึ่ง ทำและก็สำรวจและก็ศึกษาในสมัยที่ นายกนวพลและนายพีระเป็นรองนายก
ครับ
นะครับ ถามว่าผมเองมีความเห็นด้วยกับโครงการนี้ไหม ต้องยอมรับว่า ผมเนี่ยเห็นด้วยมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ในขณะที่ผมเป็นนายกเทศบาลนครสงขลาผมก็พยายามที่จะเสนอให้ทางอบจเนี่ยขับเคลื่อนเรื่องนี้มาโดยตลอด
ครับ ครับ
และก็เห็นด้วยมาโดยตลอดและก็บอกว่า station เนี่ยต้องอยู่ที่แหลมสนอ่อน
อืม
นะครับการศึกษาในปี51เนี่ยก็ศึกษาว่า ความเป็นไปได้ station ต้องอยู่ที่แหลม
ครับ
สนอ่อน ไม่ใช่เรื่องที่ผมเพิ่งทำเป็นเรื่องที่ทำกันมาต่อเนื่อง และผมเองก็มีส่วนขับเคลื่อนเห็นด้วยสนับสนุนในฐานะที่ผมเป็นนายกเทศมนตรีนครสงขลาในสมัยนั้น
อืม ครับ
บอกว่า อบจ.ควรจะมาสร้างได้เลย
ครับ
ไม่ขัดขวางเห็นด้วย
ครับ ครับ
100% วันนี้ผมมานั่งเป็นนายกอบจ.สงขลา
ครับ
นายนวพลบุญญามณี ถูกอุบัติเหตุทางการเมืองโดนใบเหลือง
ครับ
ไม่สามารถลงต่อได้
ครับ
นายกพีระ ไปสมัครเป็นนายกเทศบาลนครสงขลา
ครับ
นายกเทศมนตรีนครสงขลา
ครับ
วันนี้สลับตำแหน่งกัน
ครับ
ผมนั่งลุกจากเทศบาลนครสงขลามาเป็นนายกอบจ.
ครับ
นายพีระตันติเสรณีลุกจาก
รองนายก
รองนายกอบจ.ในสมัยนั้นไปเป็น
นายกสงขลา
นายกเทศมนตรีนครสงขลา
ครับ
แต่เรื่องกระเช้าและเรื่องที่ศึกษาไว้ ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม ไม่
ครับ
มีใครไปเปลี่ยนข้อมูลตรงนั้นได้
ครับ
แต่ที่เปลี่ยนคือคน
อืม
และความคิดของคน
ครับ
ผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นว่าโครงการนี้มีประโยชน์และเป็นโครงการที่ผมสนับสนุนมาตั้งแต่ ปี 47 แล้วล่ะ
ครับ
ผมเข้ามาขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อ
ครับ
ขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆ ติดต่อ กรมต่างๆกระทรวงต่างๆ5กระทรวงประมาณ12กรม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น กรมศิลปากร
ครับ
กรม ธนารักษ์
ครับ
กรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
กรมเจ้าท่า
กรมเจ้าท่ากรมการบินพลเรือนนะครับทหารเรือ
ครับ ครับ
เจ้าตำรวจน้ำทั้งหมด ทุกอย่าง เป็นไปตามขั้นตอนและ ดำเนินการมาโดยลำดับ
ครับ
มันยากอยู่ตรงนี้เองครับ
ครับ
ที่ หลายคนอยากจะทำในอดีตทำไม่ได้เนี่ยเพราะไม่ทะลุเรื่องการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ ประสานงาน ครับ
ประเทศไทยเรา การประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่เป็นเรื่องยากและละเอียดอ่อน แต่ผมทำทะลุมาถึงตรงนี้แล้ว
อืม ครับ
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย อนุญาต นะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับกรมธนารักษ์โดยอธิบดีกรมธนารักษ์อนุญาตให้ใช้พื้นที่5
ครับ
ไร่
ครับ
5 ไร่เศษ ที่แหลมสนอ่อน
ครับ
นะครับ ก็ เป็นที่มาของโครงการที่ผมมีความมั่นใจว่าจะขับเคลื่อนการพัฒนาเพื่อประโยชน์ของคนสงขลาเพื่อการสร้าง กิจกรรมการท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ
ท่องเที่ยวครับ ครับ
ให้กับนักท่องเที่ยว
ครับ
ถ้าเราไม่สร้างกิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มา
ครับ
เดิมๆอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะมาทำไม
ครับ ครับ
800,000 คนต่อปีเนี่ยก็ไม่รู้จะมาทำไม
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นภารกิจผมจะต้องขับเคลื่อนต่อไปได้แต่วันนี้
ครับ
ข่าวออกมาว่า นายก พีระตันติเสรณีนายกเทศมนตรีนครสงขลา
ครับ ครับ
ต่อต้านไม่ให้สร้าง ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่ทราบนะ
ครับ
แต่สรุปว่า
ก็ไม่สร้าง
แม่สร้าง ถ้าเป็นผลงานของนายกต้อยนายกอุทิศชูช่วย ต้องไม่ได้ทำซึ่งผมถือว่านี่คือการไม่มีเหตุผลและนี่คือสิ่งที่ทำให้ประชาชนเสียประโยชน์
อ้าว ครับ ครับการถามหา EIA เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องตอบโจทย์ว่ามันเป็นยังไงฮะ ขณะนี้
จากการศึกษา
ครับ
ในปี 51 ในสมัยนายกนวพล
ครับ
ในสมัยที่ท่านนายกพีระเป็นรองนายก
ครับ
ก็สรุปออกมาชัดในหนังสือเล่มนั้นว่า กิจกรรมประเภทกระเช้าลอยฟ้าไม่อยู่ในกฎของกระทรวงที่จะต้องทำ EIA จบไปแล้วครับตรงนี้
อืม พรบ2522เรื่องของการขออนุญาตท้องถิ่นตรงนี้
ครับ
พี่จะทำยังไงฮะในเมื่อว่า
ในรายละเอียดเนี่ยผมไม่ทราบ
ครับ
ในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยพูดไปอาจ
เดี๋ยวจะสับสน
จะสับสนนะครับ
ครับ
แต่โ
โดยหลักครับ
ดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
หน่วยราชการเนี่ย
ครับ
จะ สร้างหรือจะก่อสร้างอะไรเนี่ยหน่วยราชการที่มีองค์ความรู้
ครับ ครับ
ทางด้านวิศวกร
ครับ
ทางด้านวิศวกรรมทางด้านสถาปนิก
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
สามารถที่จะออกแบบแล้วก็ก่อสร้างได้เพียงแต่แจ้งให้พื้นที่ทราบ
ครับ
ผมยกตัวอย่าง
ครับ
ผมนั่งเป็นนายกเทศมนตรีนครสงขลา
ครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
ครับ
สร้างอาคารตึกสูง
ครับ
นะครับ เราก็กังวลว่าจะสร้างได้ไหมจะมีปัญหาอะไรไหม
ครับ
นะครับ ก็ได้แต่ทวงถามเพราะหน่วยราชการนั้นเขาสามารถสร้างและมีหน่วยงานที่รับผิดชอบคือมีวิศวกรมีสถาปนิก
ที่ชัดเจน
ที่ชัดเจนเขาไม่ต้องขออนุญาต
อืมฮึ
เพียงแต่แจ้งให้ทราบว่ามีการก่อสร้าง
อืมฮึ
นะครับผมก็ถือหลักนี้แหละครับ
ครับ
ถือหลักนี้แหละว่าต้องสร้าง ต้องยึดหลักนี้
ครับ
นะครับส่วนราชการด้วยกัน
ครับ
แจ้งให้ทราบ
ครับ
แต่สำคัญขนาดนี้อย่าไปเบนประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเป็นผลงานนายกต้อยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องท
อ่าฮะ อะไรก็แล้วแต่
ี่เขาศึกษาไว้เอง
ครับ
จริงไหมครับ
ครับ
เขาก็ไม่ให้เกิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวสงขลาโค้ดคำพูดผมให้ดีพี่น้องชาวสงขลาต้องตัดสินเองว่าใครสมควรจะได้รับ
ครับ การ
คำตำหนิ
พิจารณาครับผม
นะครับ
แล้วการจัดการล่ะครับท่านนายกการจัดการการบริหารจัดการเรื่องของนโยบายการคนสงขลาขึ้นฟรีอะไรตรงนี้นายกจะดำเนินการยังไง
ครับอย่างนี้ครับ
ครับ
การกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
เพื่อสร้าง aggregate demand
ครับ
คือกำลังซื้อให้กับ จังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ
ครับ
แน่นอนที่สุดครับเราต้องอัดฉีดเงินถ้าเป็นระบบเศรษฐกิจต้องอัดฉีดเงินเข้าในระบบ
ครับ ครับ
เช่นกันครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยกระเช้าลอยฟ้าเราแล้วเสร็จเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ประกาศชัดว่า สำหรับคนสงขลาทุกคน
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะมาขึ้นกระเช้านี้
ครับ
โดยไม่ต้องจ่ายเงิน
ครับ
ทำไมถึงไม่ต้องจ่าย
ครับ
เพราะอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอยคนมาขึ้นกระเช้าเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดออกมาจากบ้าน
ครับ
ต้องมาจับจ่ายใช้สอย
ส่วนอื่น
ต้องมาเพิ่ม
ครับรายได้
aggregate demand รายได้
ครับ ครับ
ให้กับระบบเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเราไม่เก็บเงิน ชาวสงขลาเนี่ยนะครับ
คุณสงขลา ครับ
ทั้งมวลเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นการ เพิ่ม aggregate demand เพิ่มกำลังซื้อให้กับคน
ครับ
สังเกตดู เราไม่ต้องจ่าย
ค่าผ่านประตู
ค่าผ่านประตูเนี่ยแต่เราเข้าไปข้างในเนี่ยมีอะไรเราซื้อ
อ่า ครับ
มีอะไรเราต้องจับจ่ายใช้สอยแล้วล่ะ
ต้องกินต้องใช้
นะครับ อันนี้คือหลักของการ เป็นหลักสวัสดิการของคนสงขลาและเป็นการหลักคืนภาษีคืนกำไรให้กับ ผู้เสียภาษี
ครับ
นะครับก็เหมือนเทียบเคียงได้กับ กระแสไฟฟ้าฟรี 25 หน่วย
อ่า ครับ
รถไฟฟรี
น้ำประปาฟรีครับ
น้ำประปาฟรี
รถเมล์ฟรี
รถเมล์ฟรีมีหมด
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่เจาะจงว่าคนใดคนหนึ่งแต่เป็นลักษณะของภาพรวม ถามต่อไปว่าการบริหารจัดการของกระเช้าเนี่ย
ครับ
จะอยู่ได้ไหม
ครับ
อยู่ได้ครับ โดยการเพิ่มโดยการเก็บ ค่าบริการจาก นักท่องเที่ยว
ครับ
ต่างชาติและ
ครับ
นักท่องเที่ยวอื่นๆ
ครับ
โดยทั่วไป
ครับ
ผมได้ สำรวจข้อมูลและก็ดู การบริหาร ดูเรื่องของ การออเปเรตนะครับ
ครับ
การบริหารจัดการว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ
และรายได้ที่จะเข้ามาเนี่ยเรามีหลักคิด
อืม
ที่จะยืนยันว่า
ครับ
จะสามารถดำเนินการได้และเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะเพิ่ม กำลังซื้อ เพิ่มเศรษฐกิจการหมุนเวียนให้กับจังหวัดสงขลาของเราในภาพรวมนั่นเป็นหน้าที่ของนายกอบจ.ที่จะต้องคิด
ของคนสงขลา ครับ ครับ